แม่กำลังดูเพลินๆเลยนะฮะกับเจ้ารถคันนี้นะฮะสวัสดีแฟนๆทุกท่านของ 300 Garagelife Showroom นะฮะวันนี้ผมจะพาแฟนๆทุกท่านของ 300 Garagelife เนี่ยมาเยี่ยมชมและรีวิว Nissan Kicks e-Power นะฮะซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Nissan Motor นะฮะซึ่งจะเป็น เทคโนโลยีที่จะไปอยู่ในรถทุกรุ่นของ Nissan ในอนาคตนะฮะก่อนอื่นนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่บริษัท alist motor นะฮะซึ่งเป็นโชว์รูมรถยนต์สาขาแจ้งวัฒนะของแบรนด์นิสสันนะฮะผมจะพาไปคุยกับ General Manager ของโชว์รูมสาขาแจ้งวัฒนะที่แห่งนี้ฮะ สวัสดีครับพี่เบิร์ตครับ
สวัสดีครับแชมป์ครับ
อยากจะให้แนะนำตัวก่อนเลยครับพี่
ผมนะครับชื่อเบิร์ตครับกสิพลศรีตุลานะครับแต่ตำแหน่งก็คือว่าเป็นผู้จัดการทั่วไปนะครับของนิสสันเอลิสสาขาแจ้งวัฒนะครับผมของเอลิสเลยเนี่ยนะครับก่อตั้งมาก็ปี
ครับ
62เดือนสิงหาก็จะเป็นปีหนึ่งแล้วพอดีเลยนะครับก็
ครับ ครับ
สาขาแรกจะเป็นสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับแล้วก็ตอนนี้ที่มีเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นสาขาแจ้งวัฒนะซึ่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้ตอนนี้เราก็
ครับ
เพิ่มมาเป็น5สาขาเรียบร้อยแล้ว
ผมอยากรู้จริงๆว่าจุดเด่นสำคัญของบริษัท alist motor ที่เติบโตได้รวดเร็วเนี่ยเพราะอะไรครับพี่
จุดเด่นของเอลิสเนี่ยก็คือว่าการเข้าถึงของลูกค้านะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำ digital marketing ที่เราได้ใส่ใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับพวกการตลาดซึ่งทำให้เราได้มีลูกค้าเป็นวงกว้างแล้วก็เรื่องของการบริการเกี่ยวกับศูนย์บริการต่างๆเนี่ยเราเน้นไปที่ทั้งโชว์รูมที่สวยงามนะครับแล้วก็มีการดูแลแบบครบวงจรนะครับทางศูนย์บริการสามารถมีเกี่ยวกับการซ่อมสีซ่อมตัวถังอะไรต่างๆพวกนี้คือครบวงจรทั้งหมดนะครับ
ครับ นี่แหละฮะคือ point สำคัญในการทำธุรกิจและประสบความสำเร็จภายใน1ปีกว่าๆเท่านั้นมีทั้งหมด 5สาขานะฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับจุดเด่นนะครับของโชว์รูมเรานะครับก็จะเป็นโชว์รูมที่กว้างขวางสามารถมีรถทุกรุ่นของนิสสันนะครับที่จะมาพร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้าเลยทุกรุ่นให้ลูกค้าได้ดูแล้วก็มีศูนย์บริการที่ครบวงจรนะครับ
ครับ ครับ
มีห้องรับรองของลูกค้านะครับห้องปิดการขายครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
การที่โชว์รูมเนี้ยเติบโตแบบก้าวกระโดดได้อย่างที่พี่เบิร์ตบอกอะ
ครับผม
เล็งเห็นความสำคัญของลูกค้าเข้าใจลูกค้าบริการแบบรวดเร็วแล้วก็ครบวงจรนะฮะแต่วันนี้ครับผมเนี่ยอยากให้พี่เบิร์ตเข้าใจผมนิดนึงว่าผมอยากจะขอยืมรถไปรีวิวพอจะได้ไหมฮะ
ครับ ได้เลยไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมให้ที่ปรึกษาการขายของทางผมเนี่ยดูแลคุณแชมป์เป็นพิเศษเลย
ครับ โอ้โหได้เลยครับขอบพระคุณมากมากๆนะครับผมได้ครับ
นะครับผม ยินดีมากครับยินดีมากครับ
ครับวันนี้เราอยู่กับที่ปรึกษาทางการขายนะฮะของ alist motor นะฮะสาขาแจ้งวัฒนะนะฮะพี่ไว้แนะนำตัวหน่อยครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมนายกฤษดาประพันธ์กุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อเซลไว้นะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัท alist motor แจ้งวัฒนะนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีมากเลยครับพี่แชมป์
ครับ
วันนี้พี่แชมป์ได้มาพบกับ 1 ใน 500 คันของ Nissan Kicks มีแค่ 500 คันในประเทศ แล้วตอนนี้อยู่ในนี้ทีนี้1คันแล้วครับผม
ครับ
ประกอบด้วยสเกิร์ตรอบคันซึ่งเป็นสีดำเงานะครับ เราจะตกแต่งมารอบคันทั้งหมดเลย เพื่อให้เข้ากับกระจังหน้า V Motion ของเราทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น ต่อมานะครับ ก็คือเป็นล้ออัลลอยขอบ 17 นะครับ ซึ่งจะเป็นล้อซี่ เฉพาะรุ่นตัว Limited ครับผม รุ่น Limited ของเราก็เรียกว่าเป็น Premier Edition สปอยเลอร์หลังเนี่ยครับ มันก็จะมีเป็นเฉพาะตัว Limited เหมือนกัน แต่ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้สีดำเงา หรือเป็นสีเดียวกับโทนรถ อันนี้คือสิ่งที่บอกว่าเป็น
อ๋อ
Limited 500 คันจริงๆ
ครับ
แล้วหมดแล้วเราไม่มีผลิตเพิ่มแน่นอนครับ ในส่วนของภายในนะครับ คันนี้ลูกค้าสามารถ config ได้ว่าจะเอาต้องการเป็นเบาะสีดำล้วน หรือเป็นเบาะสี two-tone แบบนี้ เราเพิ่มเพียง 10,000 บาท เราจัดการให้ทั้งคัน คือเบาะนิสสันทุกรุ่น เราต้องอธิบายก่อนว่าเราออกแบบร่วมกับองค์การนาซา เบาะนี้เรียกว่า Zero Gravity เวลาเรานั่งไปจะเหมือนกับว่าเราโดนอุ้มอยู่บนเบาะนะครับ แล้วจะทำให้เราไม่ปวดหลังไม่เมื่อยครับ
ครับ
ตัวนี้ก็คือเป็นตัว VL
ครับ
ขยับขึ้นมาจาก VL ก็คือเป็นชุดแต่ง Limited แต่ถ้าถามว่าลูกค้าอยากได้โซนนี้เลย
ครับ
ผมแนะนำเป็นตัว VL เลยครับฟังก์ชันที่เราให้คือครบหมด
ครับ
พวงมาลัยของเราเนี่ย
ครับ
multifunction ออกแบบแบบ D shape D shape ในที่นี้ข้อดีก็คือเวลาเราออกลงจากรถนะครับทำให้ไม่ติดขาเรา หน้าจอของเรานะครับเป็นหน้าจอNissan Connect ต่อ Apple CarPlay ใช้ได้เลย มี Around View รอบคันนะครับ มี iBird นะครับ ยังไม่พอครับพี่ กล้องหลังของเราเนี่ยเป็นกล้องหลังแบบอัจฉริยะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมอยากให้พี่แชมป์ไปลองทดสอบดูแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วอ่ะมีอะไรมากกว่าที่พี่แชมป์เห็นครับ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองเลยดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรบ้างเพราะผมอยากรู้แล้วว่าระบบ e-power เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นระบบไฟฟ้า 100% แต่มีเครื่องยนต์สันดาปมาร่วมด้วยและต้องเติมน้ำมันยิ่งงงไปใหญ่เลย
ครับ ครับ
นะฮะเดี๋ยวอาจจะต้องให้พี่ไว้ช่วยไขข้อข้องใจผมหน่อยแล้วกัน
ได้ครับยินดีครับพี่แชมป์
นะครับ
เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยครับ
เราเข้ามาในรถแล้วนะฮะตอนนี้ เป็นวินาทีที่ผมรอคอยครับเพราะว่าผมอยากจะลองขับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของนิสสันนะฮะที่เขาเรียกกันว่า e-power ซึ่งผมเองเนี่ยอยากจะทดสอบแล้วผมได้ข่าวมาว่า e-power เนี่ยจะไปอยู่ในรถทุกรุ่นของนิสสันในอนาคต
ใช่ครับ
นะครับเฮ้ยแต่ผมเล็งเห็นนะฮะตอนนี้ไปที่ไหนผมก็เจอนะฮะคันนี้ติดฟิล์ม blaupunkt ด้วยนะฮะซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของเราอยู่ถึงว่าขึ้นรถมาเย็นเจี๊ยบ
เย็น เย็นครับ เพราะว่าฟิล์ม blaupunkt ของเราเป็นเซรามิก ทำให้เย็นถึงจะจอดตากแดดยังไงเราก็ยังได้รับความเย็นอยู่
นี่ได้สปอนเซอร์มาแน่เลย
มีนิดหน่อยครับ
<laughs> ใช้จริงทุกคันนะฮะที่เราไปตามศูนย์รถเนี่ยผมไม่ว่าจะไป Honda มานะไป Toyota มาไป เนี่ยมานิสสันก็จะเจอแบรนด์blaupunkt ที่ติดรถให้ลูกค้า test เพราะว่าเขายังเห็นว่าการที่ขึ้นมา
ครับ
test รถเนี่ยหนึ่งอากาศต้องเย็น
ใช่ครับ
สองฮะการขับขี่และทัศนวิสัยต้องดี เป็นฟิล์มที่ให้คนได้ test รถแบบทัศนวิสัยที่ดีนะครับ
อันดับแรกเลยนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตไปที่โหมด normal ก่อน
ครับ
ต้องอธิบายว่าทั้งหมดเนี่ยใน Nissan Kicks เนี่ยมีทั้งหมด 3 โหมด โหมดแรกคือโหมด normal นะครับ ที่ผมกำลังจะให้พี่แชมป์ test ส่วนโหมดที่ 2 คือ eco และ smart mode เราจะไป test ในการรถติด 2 โหมดที่เหลือเราอุบไปก่อน เดี๋ยวมาบอกตอนรถติดว่ามันมีอะไรดีครับพี่
ครับ
เกียร์มันเป็นแบบ single gear นะครับ ก็คือเป็น 1 step เราสามารถเดินหน้าและถอยหลังได้ในเกียร์เดียว เพราะว่าจะไม่มีเกียร์ CVT เข้ามาช่วยแล้ว หรืออิเล็กทรอนิกส์เกียร์เข้ามาช่วยแล้ว แต่ข้อดีของรถไฟฟ้ารุ่นนี้ ถ้าพูดถึงเกียร์ผมยกขึ้นมาก่อนเลยคือ สามารถเข้าเกียร์ว่างในการจอดสถานที่ต่างๆได้ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าคันเดียวที่เข้าเกียร์ว่างได้ครับ
อืม ครับ
e-Power เนี่ยครับคือนวัตกรรมใหม่ของนิสสันที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% เครื่องยนต์ของเราใส่เพื่อเอาไว้ชาร์จแบตเข้าในแบตเตอรี่นะครับ
ครับ
เราเติมน้ำมันชาร์จแบตไปในตัว เราไปได้ทุกที่ทั่วประเทศไทยครับ ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยจะปั่นจำนวนไฟ 292 โวลต์ เป็นไฟ DC นะครับ แปลงเข้าที่อินเวอร์เตอร์ออกมาเป็นไฟ AC กลับมาที่แบตเตอรี่ แล้วย้อนกลับไปที่ generator แล้วลงที่มอเตอร์เป็นไฟ AC ทำให้รถของเราอ่ะขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100%เต็ม
ใน Nissan Kicks นะครับเขาปล่อยมลพิษบ้างไหมครับ
ยังมีอยู่ครับ เพราะเราติดเครื่องแค่ในรอบต่ำ
อ๋อ
แค่ชาร์จไฟเฉยๆ เพราะฉะนั้นยังมีก๊าซ CO2 อยู่ ของเราจึงเรียกว่ารถกึ่งไฮบริด แต่ไฮบริดของเราคือการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% ในการขับนะครับ จะไม่มีการเสียจังหวะ หรือว่าทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกไม่สบาย เพราะว่าเกียร์ของเราเป็น one gear หรือ single gear ทำให้ขับด้วย smooth นิ่ม แทบจะไม่รู้สึกเลยครับ รถของเราอย่างที่บอกมันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าสั่งแค่เดินหน้าและถอยหลัง มันเลยทำให้รถของเราเนี่ยนิ่มมากครับ และอัตราเร่งดีมากครับ
ผมมีความคิดอยู่ในสมองเสมอว่ารถที่มีเครื่องยนต์เนี่ยจะต้องมีเสียงเครื่องได้ยินไหม ไม่มีเสียงเครื่องเลยแต่ตอนสตาร์ทตอนแรกผมได้ยินเสียงเครื่องนิดๆนะ
ถ้าเราอยากรู้ว่าของเราใช้ไฟฟ้า 100% หรือเปล่า พี่แชมป์มองที่หน้าจอนะครับ
ครับ
หน้าจอของเราเนี่ยครับ ถ้าเครื่องสีเขียวติดเนี่ย แสดงว่าเครื่องยนต์มีการติดเพื่อทำการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ อินเวอร์เตอร์อ่านว่าเราเหยียบคันเร่งเยอะ
ครับ
แบตเตอรี่ออกเยอะ แล้วก็เลยทำให้ต้องชาร์จไฟกลับเข้ามาให้เพียงพอครับ
ในตัวคลิกเนี่ยกินน้ำมันขนาดไหนครับครับ
ในเมืองเนี่ยของเราเนี่ยค่า Eco Sticker ของเราเนี่ยคือ 27-28 กิโลลิตร นอกเมืองจะวิ่งอยู่ที่ 23.8 กิโลลิตร มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าหนึ่งเลยในเมืองนะครับ อัตราเร่งของเราเนี่ยศูนย์ไม่เกิน 80 ในเมื่อเวลาเรายกคันเร่งปุ๊บของเรามีการชาร์จกลับของแบตเตอรี่ด้วยครับ แต่ว่าถ้านอกเมืองเนี่ยลูกค้าใช้ความเร็วสม่ำเสมอเนี่ยครับ 23.8 ถึง 25 กิโลลิตรวิ่งได้จริงครับ
แล้วประเภทตัวของน้ำมันที่จะเติมเจ้า Nissan Kicks ในเครื่องยนต์เนี่ยครับสามารถเติมน้ำมันอะไรได้บ้างครับ
Nissan Kicks ของเราเริ่มต้นด้วยที่ E20 เลยครับ
ครับ
สตาร์ทที่ E20 เป็นต้นไป แต่ว่าถ้าเกิดไปในกรณีที่ออกต่างจังหวัด E20 หมด ลูกค้าก็สามารถเติมเป็น 91 หรือ 95 ได้เหมือนกันครับ แต่ว่า E85 เรายังไม่รองรับนะครับตอนนี้
ครับ
ก็ Nissan Kicks ของเรานะครับ จะเป็นราคาเริ่มต้นที่ตัว S นะครับ 889,000 บาท แล้วต่อมาเป็นที่ตัว E นะครับ 949,000 บาท ส่วนตัวรองท็อปของเราเริ่มต้นที่
ครับ
999,000 บาทครับ ตัวท็อปสุด 1,049,000 บาทครับ
ครับ
แต่ถ้าตัว Limited ของเราจะอยู่ราคาที่ 1,099,000 บาทครับ ในตัว VL เนี่ยเราเป็นตัวที่ท็อปที่สุดของ Nissan Kicks ที่มีนะครับ แล้วเราใส่ฟังก์ชันเข้าไปทั้งหมด 11 ฟังก์ชันนะครับ ควบคุมความเร็วอัจฉริยะหรือ Cruise Control นะครับ ในตัว VL มี Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะครับ การเตือนก่อนชนอัจฉริยะนะครับ เบรกฉุกเฉินอัจฉริยะนะครับ จุดเตือนอับสายตานะครับ เตือนขณะรถ ขึ้นเนินนะครับ ทางลาดชันนะครับ รถของเราจะไม่ไหลลงมาครับพี่ ตัวที่ 6 เนี่ย มันจะเป็นการจับวัตถุด้านหลัง คือกล้องของเราเนี่ยเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยครับจะจับออกไปประมาณ 20 เซนติเมตรในจุดอับเนี่ยในการที่ถอยนะครับเขาจะเห็นเลยว่ามีใครอยู่ข้างหลังไหมและเขาจะมีเสียงร้องเตือนครับ เป็น Around View Monitor ก็คือจะเป็นกล้องทั้งหมดรอบคัน รวมถึงมี Bird Eye ด้วยนะครับ กล้องมองหลังอัจฉริยะครับ ซึ่งเราเพียงแค่ กระดิกปลายนิ้วนะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับพี่แชมป์
เหมาะกับพ่อแม่ผมเลยเนี่ยเต็งเห็นว่าเขาเห็นความสำคัญของการขับขี่ที่มุมอับ
ครับผม
เรื่องโหมดการขับขี่พี่มันแตกต่างกับรถน้ำมันทั่วไปไหมฮะ
แตกต่างครับพี่ เพราะว่าโหมดของเรามีทั้งหมด 3 โหมดนะครับคำว่าโหมดคือการขับขี่โดยทั่วไปหรือปกติเหมือนที่พี่แชมป์ใช้อยู่ปกติ โหมดที่ 2 คือ Smart Mode Smart Mode คือขับแบบสปอร์ต แต่มีโหมด One Pedal อยู่ รวมถึง Eco Mode ในการที่ประหยัดมากครับพี่ และโหมด One Pedal ก็ยังอยู่ใน Smart Mode และ Eco Mode ทั้ง 2 โหมดนี้ครับ วิธีเปลี่ยนโหมดของเรานะครับ ไม่จำเป็นจะต้องหยุดรถนะครับพี่แชมป์เพียงแต่เรากดปุ่ม
ครับ
Drive Mode ตรงนี้นะครับ1ครั้งนะครับ หน้าจอของเราจะแสดงว่า Smart Mode นะครับ
มันตื้อเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ รถของเราจะทำการชะลอให้ครับ นี่คือโหมด One Pedal แล้วครับพี่แชมป์คันหน้าเบรกเราก็ยกคันเร่งมันจะเบรกตามครับ แต่เราไม่ต้องกลัวนะครับ
ใช่เหรอ
ไฟท้ายของเราจะติดอยู่แล้ว
อ่ะอย่างนี้ถ้าผมจะจอดนะครับผมก็ยกคันเร่งเลย
พี่แชมป์ยกคันเร่งเฉยๆเลยครับ ได้ครับผม เราจะจอดแบบนุ่มนวลนะครับ
เฮ้ยเออ
นี่คือการจอดแบบนิ่งสนิทเลยนะครับ
ผมเคยลอง รถนิสสันไฟฟ้าก่อนหน้านี้ครับ
ครับผม
นิสสันลีฟ
ครับ
มันแบบเบรกอย่างนี้เลยอะ
ใช่ครับ ทางนิสสันของเราพัฒนาขึ้นมาแล้วครับ
แต่ อันนี้ smooth เลยครับนี่ผมยกไม่ได้อะไรเลยนะฮะ
Eco Mode ก็คือจะทำการวิ่งช้าลงกว่าเดิม แต่ไม่มากเหมาะสำหรับใช้ในเมืองครับ โหมดนี้ทำการประหยัดน้ำมันได้สูงสุด 27-28 กิโลลิตร เพราะว่าของผมเนี่ยพอยกคันเร่งปุ๊บ จะมีการชาร์จกลับของแบตเตอรี่นะครับทำให้เราเนี่ยไม่ติดเครื่องยนต์ขึ้นมาช่วยเลย
เมื่อกี้ผมยกแล้วมันก็ชาร์จจริงๆนะฮะ
ใช่ครับหน้าจอเราจะโชว์ให้หมดเลยครับพี่แชมป์
สำหรับใคร เราจะได้รู้เลยว่านี่คือการชาร์จแบตกลับเข้าที่พลังงานไฟฟ้านะครับผมอยากให้พี่พูดจุดดีและก็จุดด้อยของรถรุ่นนี้หน่อยครับ
จุดดีของเราคือรถไฟฟ้าที่ไม่ต้องหาที่ชาร์จแบตเพียงแต่ว่าเรามีปั๊มน้ำมันในประเทศไทยเราไปได้ทั่วเลยครับพี่แชมป์ส่วนจุดด้อยในข้อนี้ผมยังหาไม่เจอเลยนะครับเพราะว่าช่วงล่างของผมมั่นใจว่าการขับขี่ที่นิ่งและมีการเตือนทั้งหมดเซ็นเซอร์ทั้งหมดของเรา ยังทำให้ผมหาจุดด้อยในคันนี้ไม่เจอเลยครับพี่
หลายๆคนเนี่ยคงคิดว่าโอ้รถไฟฟ้าวิ่งได้100 กว่าป่าวะจะวิ่งถึงไหมอันนี้คือการที่ผมจะ kick down นะฮะก็จะเป็นระบบเครื่องยนต์ขึ้นมา ผมก็เล็งเห็นข้อเสียของรถยนต์คันนี้นะฮะหรือ Nissan Kicks คันนี้อย่างแรกเลยนะครับพี่ไว้
ครับผม
เสียงเครื่องดัง
ครับผม
หมายความว่ารถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะเงียบเลยแต่อันนี้เราต้องเข้าใจนะฮะว่าเป็นรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์แบบสันดาปหรือน้ำมัน เข้ามาปั่นตัวระบบไฟฟ้าเพื่อให้รถคันนี้ใช้เชื้อเพลิงเป็นระบบไฟฟ้านะครับข้อเสียมันได้ยินแต่ข้อดีมันคือเบามาก ไม่ได้ดังจนเกินเหตุนะฮะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะในการ
ครับผม
test รถ test drive รถคันนี้อาจจะมีเสียงที่อยู่นอกรถเนี่ยเข้ามาในตัวรถ
ครับผม
นะครับแต่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่รถพวกนี้จะมีการ
ครับ
ได้ยินเสียงข้างนอกเข้ามาในตัวรถนะครับแต่ข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะฮะที่ผมชอบอย่างที่พี่ไว้พูดเลย
ครับ
ว่า เป็นรถพลังงานไฟฟ้าที่ไม่ต้องง้อการชาร์จแบตผมอยากรู้เหมือนกันฮะตัวเครื่องยนต์มันมีขนาดเท่าไหร่ระบบแบตเท่าไหร่
เครื่องยนต์ของ Nissan Kicks นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี
ครับ
มีทั้งหมด 3 สูบนะครับแรงม้าที่ได้ก็คือ 129 นะครับแต่แรงม้าของเราไม่ได้มาจากเครื่องยนต์อย่างที่แจ้งไปมาจากมอเตอร์คือ 129 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 260 นะครับและโหมดพิเศษของเรานะครับก็คือโหมด EV นะครับเหมาะสำหรับเวลา ลูกค้าที่กลับบ้านตอนดึกๆเกรงใจว่าเสียงเครื่องจะดังไหมขับเข้ามาคนจะตื่นไหมเขาจะว่าเราไหมไม่ต้องกลัวครับผมมีโหมดนั้นให้อยู่เพียงเรากดเปลี่ยนโหมดมาที่
ครับ
Smart Mode หรือ Eco Mode ก็ได้ครับแล้วกดปุ่ม EV 1 ครั้งนะครับผมขออนุญาตปิดแอร์แป๊บนึงนะครับพี่แชมป์
ครับ
แล้วพี่แชมป์ลองขับดูครับเสียงรถจะไม่มีแล้วครับพี่แชมป์ เราจะไปได้เรื่อยๆก็คืออันนี้เหมาะสำหรับเวลาเราเข้าหมู่บ้านนะครับ
เฮ้ยมันไม่มีเสียงเลยอ่ะเงียบกริบเลยครับอันนี้ก็คือขับได้ปกติ
ปกติครับพี่แชมป์
แต่ความเร็วจะจำกัด
ความเร็วจะจำกัดไว้เพราะว่าในการที่เราวิ่งขนาดนี้เหมาะสำหรับในหมู่บ้านครับหรือว่าในสถานที่รถติดๆหรือเราอยากไม่ต้องการเสียงเครื่อง
แต่มันสามารถขับได้เกินใช่ไหมพี่
ขับได้เกินครับพี่แชมป์เพียงแต่ว่าระยะทางที่แบตเตอรี่ใช้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วเมื่อแบตเตอรี่ถึง 30% เครื่องยนต์จะติดขึ้นมาโดยออโต้ครับพี่แชมป์
งั้นเดี๋ยวผมจะขอลองจน ระบบเครื่องยนต์ติดขึ้นมาออโต้เลยแล้วกันครับ
ได้ครับผม
เพราะว่าเนี่ยขณะผมขับขึ้นสะพานนะฮะในความสูงชันระดับหนึ่งเนี่ยขึ้นได้ปกติเลยนะไม่ได้มีผลว่าโอ้ไม่มีแรงกำลังไม่มีอะไรนะฮะซึ่งขับได้จริงแล้วก็เมื่อกี้อย่างที่พี่ไว้บอกว่ากำหนดไว้ที่ประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคือมันสามารถที่จะวิ่งได้ระยะยาวแต่ถ้าคุณเร่งมากขึ้นกว่านั้นเนี่ย ตัวพลังงานก็จะลด ถอยลงไปนะฮะ
ครับผมเนี่ยตอนนี้พอมันหมดไปแล้วแล้วสมมติว่าพี่แชมป์บอกว่าในอีก10 นาทีข้างหน้าพี่แชมป์จะเข้าหมู่บ้าน
ครับ
ผมก็มีวิธีให้พี่แชมป์ครับเพียงพี่แชมป์กดปุ่ม EV ค้างไว้นะครับพี่มันจะขึ้นเป็นโหมดชาร์จครับพี่แล้วแบตเตอรี่พี่จะกลับมาเต็ม
ครับ อ๋อ
เร็วกว่าเดิมครับ คือเราจะสั่งให้เขาชาร์จได้เลยครับ และเมื่อพี่แชมป์ถึงจุดที่พี่แชมป์ต้องการใช้ EV ล้วน
ครับ
พี่แชมป์ก็เพียงแต่กลับมากดเป็น EV ล้วน เท่านั้นก็จะใช้แบตเตอรี่วิ่งอย่างเดียวโดยที่ไม่มีเครื่องยนต์ติดมาเหมือนเดิมครับ
โอ้ดีมากเลยฮะสรุปง่ายๆฮะวันนี้สำหรับใครที่ดูอยู่ผมอยู่การที่ผมได้สัมผัสรถคันนี้นะฮะ1นะครับ เทคโนโลยีล้ำครับ2คุ้มค่าคุ้มราคา3นะฮะขับขี่ดี4นะฮะรูปโฉมของรถคันนี้เนี่ยออกแบบมาได้ทันสมัยและดูดีครับตอบโจทย์สำหรับคนที่หารถใช้ครอบครัวและประหยัดน้ำมันนะฮะข้อเสียเล็กน้อย ตัดไปได้เลยในเรื่องข้อเสียนะฮะน้อยกว่าที่ข้อดีของรถคันนี้อยากจะให้พี่ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยฮะ
ช่องการติดต่อนะครับของเราก็คือ Nissan Alist แจ้งวัฒนะนะครับ ติดต่อทางเราได้เลยนะครับ ทางเพจ Nissan Alist แจ้งวัฒนะนะครับ เบอร์ของเราก็คือ 02 ครับ 147 ครับ 2119 ครับ เปิดบริการทุกวัน
ครับ
ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับ
โอ้โหดีมากๆเลยนะฮะเพราะว่าการที่คุณเปิดบริการทุกวันเนี่ยทำให้ลูกค้าสบายใจในการซื้อรถนะฮะปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามได้นะฮะ สำหรับเมื่อกี้นะฮะผมไป test drive มาแล้วนะฮะพี่ไว้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้มาเจอกับพี่พึ่งเกี่ยวกับแคมเปญดีๆที่จะมอบให้กับแฟนคลับ300 กาลาดนะฮะสำหรับเจ้า Nissan Kicks นะฮะ
ขออนุญาตแนะนำตัวเลยนะคะ ดิฉันชื่อวีสุดารุ่งราศีนะคะ
ครับ
หรือชื่อเล่นชื่อพึ่งนะคะ เป็นพนักงานที่ปรึกษาการขายนะคะ
ครับ
อยู่ที่บริษัท alist motor เรานะคะ ขอบคุณนะคะทาง
โอ้ยินดีมากๆครับผม
300 Garage Life ที่ให้เกียรติมารีวิวรถคลิก
ครับ
กับทาง alist motor เรานะคะ
ครับผม
เป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ พึ่งก็จะมาขอเสนอแคมเปญสุดพิเศษค่ะ ที่ทาง Alist เรานะคะ มอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มีอาชีพพิเศษนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหน่วยงานข้าราชการ รัฐวิสาหกิจนะคะ แล้วก็วิศวกร สถาปนิก หรือว่าจะเป็นในส่วนของหน่วยงานบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ครับ
แคมเปญนี้จะเป็นในส่วนของดาวน์ 25%ผ่อนที่ 48 งวด ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.69%เท่านั้นนะคะ
ครับ
และยังไม่พอค่ะ ทาง alist motor เรานะคะ ยังให้บัตรเติมน้ำมัน 20,000 บาท และเพิ่มในส่วนของตัวแพ็กเกจ Safe Safe นะคะ
ครับ
จากระยะเวลา 3 ปีปกติเป็นระยะเวลา 5 ปีค่ะ
ครับ
แคมเปญที่มีนะคะจะใช้ได้สำหรับรุ่น V และรุ่น VL นั่นก็คือรุ่นท็อปแล้วก็รุ่นรองท็อปนะคะ สีที่มีนะคะก็จะมีทั้งสีบรอนซ์สีขาว สีดำ เทา gun metallic แล้วก็สี Radiant Red ซึ่งเป็นสีแดงนะคะแล้วก็จะเป็นสี
ครับ
Monarch Orange ตัวสีขาว อย่างเช่นคุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ
ครับ
สีขาวจะเป็นในลักษณะของ Black Roof นะคะ ซึ่งในกรณีของสีขาวที่เป็น Two Tone Black Roof แบบนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนค่าสีขึ้นมา แล้วก็ในตัวของรุ่นสีแดงก็จะต้องมีในส่วนของตัว Black Roof ที่จะมีค่าสีเพิ่มขึ้นมา
อ๋อครับ
สีส้มเช่นเดียวกันนะคะ สี gun metallic สีเทาเช่นเดียวกัน แต่ส่วนที่เป็น one tone เลยเนี่ยจะเป็น
ครับ
Black Star ก็คือสีดำ แล้วก็ตัวสีบรอนซ์ Brilliant Silver ค่าใช้จ่ายของการเพิ่มนะคะถ้าเป็น Black Roof เนี่ยจะเพิ่มอยู่ที่ราคา 15,000 บาท
ครับ
ในส่วนของสีภายในนะคะก็คือก็จะเพิ่มขึ้นอีก 10,000 บาทก็คือจะมี
ครับ
2 สีนะคะ ก็คือจะเป็นสีดำแล้วก็จะเป็นสีดำส้มภายใน จะมี 2 สีให้เลือกนะคะแคมเปญที่นอกเหนือจากนี้นะคะ
ครับ โอเคครับ
ก็จะมีในส่วนของเรื่องดาว 15% เรื่องดอกเบี้ย
โอ้ถูกมากเลยครับ
1.39 ใช่ค่ะ หรือจะเป็นในส่วนของดอกเบี้ย 0% ก็มีเหมือนกัน
โอ้มี 0%ด้วยคุ้มมากนะฮะเพ่ราะว่าเหมือนกับ่เช่าใช้เลยอ่ะ
ใช ใช
นะฮะในราคานี้
ก็ประมาณนั้นเลยใช่ค่ะก็สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ
นะครับผม
ที่บริษัท alist motor เรา
สำหรับวันนี้ฮะข้อมูลของเจ้า Nissan Kicks นะฮะไม่มากก็น้อยอาจจะทำให้คนที่สนใจและกำลังจะเลือกซื้อรถ Nissan Kicks เนี่ยตัดสินใจง่ายขึ้นนะฮะนึกถึง Nissan นึกถึง alist motor ครับฝากกันกดติดตามกด Subscribe ช่อง Channel YouTube ให้กับผมด้วยอยากจะให้กำลังใจเราง่ายนิดเดียวฮะคอมเมนต์ด้านล่างนะฮะเป็นกำลังใจให้เราด้วยเรามีช่องทางการติดตามต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook เข้าไปที่ Facebook Fanpage นะฮะ search 300_garagelife จะมีแฟนเพจของเราอย่าลืมไปกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนด้วยแต่ที่สำคัญนะฮะวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะฮะฟิล์มเกรดเซรามิกจากประเทศเยอรมนี blaupunkt ฮะบอกเลยว่าคุณภาพดีจริงๆสำหรับผมวันนี้แชมป์300ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ